ได้ก็ ข่อยร้องบ่เป็นข่อยร้องเป็นตะโฮมสะแบงแพงหักมันเพลง ข่อยร้องบ่เป็นข่อยร้องเป็นตะโฮมสะแบงแพงหักมันข่อยร้องบ่เป็นข่อยร้องเป็นตะโฮมสะแบงแพงหักมันเพลงข่อยเด้
เออ อืม
เจ้ามาขอบ่ถือเพลงเด้นี่
ครับ
บอสข่อยร้องบ่เป็นอีหลี
ไป
ข่อยร้องได้ตาใต้ต้นสะแบงคิดฮอดยามแลงยังอ่อนซ้อนใจน้องนี้ หำหอนคิดถึงคำบอนวาจาของอาย นั่นแหละผู้เจ้าว่าเปิดใจเนาะ
เออ
ผู้เจ้ามีบ่บ่บ่ผู้เจ้าว่าเปิดใจได้นี่
เปิดใจได้ไหม ครับ เออ
เอา มาแล้วเด็กๆมากกว่าเริ่มเป็นดีเจแล้ว
เออ
หลังๆขอเพลงแล้ว
บ่ต่างกันหรอกเฮาอืม
ดีเจแอนอดีมันเบิ่งได้แค่ไลฟ์สดเด้ ตัวจริงว่ามีอะไรนะคะ
เออ
อ๋อ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い。
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ